ญาณวัตถุสี่สิบสี่ในปฏิจจสมุปบาทเพื่อความเป็นโสดาบัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงซึ่งญาณวัตถุสี่สิบสี่อย่างแก่พวกเธอทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงฟังข้อความนั้นจงกระทำในใจให้สำเร็จประโยชน์เราจะกล่าวบัดนี้ ครั้นภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นทูลรับสนองพระพุทธดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถ้อยคำเหล่านี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ญาณวัตถุสี่สิบสี่อย่างเป็นอย่างไรเล่า ญาณวัตถุสี่สิบสี่อย่างคือ หมวดหนึ่ง หนึ่ง ญาณคือความรู้ในชรามรณะ สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ หมวดสอง หนึ่ง ญาณคือความรู้ในชาติ สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติ สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งชาติ สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติ หมวดสาม หนึ่ง ญาณคือความรู้ในภพ สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งภพ สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งภพ สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งภพ หมวดสี่ หนึ่ง ญาณคือความรู้ในอุปาทาน สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปาทาน สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน หมวดห้า หนึ่ง ญาณคือความรู้ในตัณหา สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตัณหา สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งตัณหา สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งตัณหา หมวดหก หนึ่ง ญาณคือความรู้ในเวทนา สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนา สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งเวทนา สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา หมวดเจ็ด หนึ่ง ญาณคือความรู้ในผัสสะ สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสสะ สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ หมวดแปด หนึ่ง ญาณคือความรู้ในสลายตนะ สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสลายตนะ สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ หมวดเก้า หนึ่ง ญาณคือความรู้ในนามรูป สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งนามรูป สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งนามรูป สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูป หมวดสิบ หนึ่ง ญาณคือความรู้ในวิญญาณ สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งวิญญาณ สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ หมวดสิบเอ็ด หนึ่ง ญาณคือความรู้ในสังขารทั้งหลาย สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขาร สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งสังขาร สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้เรียกว่าญาณวัตถุสี่สิบสี่อย่าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ชรามรณะเป็นอย่างไรเล่า ความแก่ ความคร่ำคร่า ความมีฟันหลุด ความมีผมงอก ความมีหนังเหี่ยว ความสิ้นไปสิ้นไปแห่งอายุ ความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลาย ในสัตวนิกายนั้นๆ ของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นๆ นี้เรียกว่าชรา การจุติ การเคลื่อน การแตกสลาย การหายไป การวายชีพ การตาย การทำกาละ การแตกแห่งขันธ์ทั้งหลาย การทอดทิ้งร่าง การขาดแห่งอินทรีย์คือชีวิต จากสัตวนิกายนั้นๆ ของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นๆ นี้เรียกว่ามรณะ ชรานี้ด้วย มรณะนี้ด้วย ย่อมมีอยู่ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าชรามรณะ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชรามรณะย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติ ความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งชาติ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งชรามรณะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ในกาลใด ในกาลนั้นความรู้นี้ของอริยสาวกนั้นชื่อว่าญาณในธรรมธรรมญาณ ด้วยธรรมนี้อันอริยสาวกนั้นเห็นแล้วรู้แล้วบรรลุแล้วอย่างลงแล้วและเป็นธรรมอันใช้ได้ไม่จำกัดกาล อริยสาวกนั้นย่อมนำความรู้นั้นไปสู่นัยยะอันเป็นอดีตและอนาคตต่อไปอีกว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีตได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งชรามรณะ ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทุกท่านก็ได้รู้อย่างยิ่งแล้วเหมือนอย่างที่เราเองได้รู้อย่างยิ่งแล้วในบัดนี้ ถึงแม้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต จักรู้อย่างยิ่งซึ่งชรามรณะ จักรู้อย่างยิ่งซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ จักรู้อย่างยิ่งซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ จักรู้อย่างยิ่งซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะก็ตาม สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทุกท่านก็จักรู้อย่างยิ่งเหมือนอย่างที่เราเองได้รู้อย่างยิ่งแล้วในบัดนี้ ดังนี้